คนเนี่ยตอนที่อยู่ถ้ำหลวงตาแนะนำสวดบทนี้เนี่ย เรามีหนี้เท่าไหร่สวดเลยจี้เข้าไป จี้เขาจกอภัตจี้หลวงปู่อยู่ตรงนั้นน่ะอธิษฐาน ไม่นาน บางคนก็เปลี่ยนเลย เป็นหนี้หลายล้านยังหายไปเลย นี่ <laughs> เอาจริงๆเรื่องจริง หลายคนนะ ถ้าคนทำจริงก็ได้จริงนะฮะถ้าคนท่านบอกว่าถ้าเองทำจริงเองก็ได้จริง ถ้าเองทำไม่จริงเองก็ไม่ได้จริง <laughs> เองต้องไปสูตรท่านบอก
เน้นย้ำนะครับทำจริงได้จริง ทำเล่นได้เล่นเนาะ ทำ แต่ส่วนหนึ่งที่หลวงตาเน้นนะครับที่ท่านพูดมาวันนี้ทั้งหมดรู้ไหมคือคำว่าอะไรหลวงตาเน้นย้ำคือ ทนทำความดีนะครับ
ใช่
อันนี้สำคัญนะ
ทนอย่างเดียวเลย
ทนอย่างเดียว
ถ้าเองทนวันนี้ได้พรุ่งนี้เองก็ทนได้
นี่ถูกต้องนะครับเราพิจารณาดูนะ ถ้าเราสวดได้1 ชั่วโมงเราก็ต้องวันพรุ่งนี้เราต้องสวดได้
ถูก
แต่ถ้าเราไม่ถึง1 ชั่วโมงพรุ่งนี้เราก็ไม่ได้
ถูก
มันเป็นเรื่องที่เราต้องทำเองต้องทน
แล้ว มันจะเพิ่มไปเรื่อยๆด้วยไม่ชั่วโมงละ มันจะเพิ่มไปเพิ่มไปเพิ่มไปเรื่อยๆเมื่อก่อนหลวงตาสวดกำลังวัน สมัยก่อนนะขนาดกำลังวันเด็กมันยังสวดมั่งไม่สวดมั่ง <laughs> ต้องบังคับใช่ไหม ตอนนี้เหรอ3 ชั่วโมงในเรื่องเล็กเลย พอสวดเป็นเวลาเนี่ย6 เวลา6 ชั่วโมง
ตาใช้คำว่าสวดจนเพลินนะครับต้องให้เป็นความเคยชินใหม่แล้วก็ทำให้มันเพลินนะครับ
สวดตามเวลาเขาสวดเนี่ย6 โมงเช้า10 โมง บ่ายโมงบ่าย 3 โมงครึ่ง6 โมงเย็น 2 ทุ่มครึ่งเนี่ยแค่เนี้ย ในอนาคตมันจะปรับไปเองเลย
อันนี้ฝากพิจารณานะครับถ้าไม่เริ่มลงมือทำ ไม่เริ่มคิดที่จะเปลี่ยนตัวเองก็ช่วยอะไรไม่ได้
แก่มาลำบากนะ แก่มาในลำบากนะ ยิ่ง บางคนไม่มีทรัพย์นี่แก่มาลำบากนะ หลวงตาเชื่อนะบทสวดนะ ทำให้เรามีทรัพย์ตอนแก่ได้ ถ้าเราทำจริงๆจริงๆในเรื่องจริง ท่านจึงบอกหลวงตาว่าเองสวดไปเถอะ เองสวดไปหลายๆเพื่อดีเนี่ยเองอยากได้อะไรก็ได้ท่านบอก จริงฮะ เนี่ยพิสูจน์มาแล้วฮะ
สูตรมนต์นะครับ ได้เวลาสวดมนต์แล้วนะครับขอทุกท่านน้อมจิตน้อมกายเนาะ สูดลมหายใจลึกๆนะครับ ทำกายให้สบายนะครับทำจิตให้เบาเนาะคลายจากความคิดนะครับ ทำกายสบายๆคลายจากความคิดนะครับเป็นหลวงตานำนะครับ
หายใจเข้าลึกๆนะฮะ นึกถึงหลวงปู่นึกถึงพระเนี่ยเวลาสวด อย่าไปไหนวนเวียนวนเวียนอยู่แถวเนี้ย บางคนมันเวลาสวดนานๆแล้วมันจะขี้เกียจ มันต้องเวลาสวดก็แผ่ไปด้วย แผ่ไปด้วย แล้วก็พิจารณาไปด้วยก็ได้ จนกว่านานๆเข้าหลายปีก็เนี่ย มันก็จะไม่สวดมันก็จะคุยกับหลวงปู่ นานๆเข้าเนี่ยจะไม่สวดแล้วมันจะคุยกับหลวงพ่อในรูปมันแหละ แล้วก็กลับมาสวดประมาณเนี้ยแล้วก็แผ่เมตตาไปโมทนาบุญบันทึกบุญแล้วก็สวดมนต์ไป พิจารณาไปอ้อมไปอ้อมมาอยู่แถวนี้แหละ มันจะได้ไม่ขี้เกียจ เข้าใจนะ นึกถึงท่าน ท่านจะมาพร้อมกับกำลังจักรพรรดิ น้อมมาที่เรานะฮะ